พี่มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังมด
อะไรเหรอ
วันนั้นพี่ไปบ้านแม็กใช่ปะแล้วแบบตอนเช้าพี่ก็หุงข้าว เออแล้วก็พอตอนเย็นอะแม็กอยากกินข้าวเหนียว
อืม
พี่ไม่หุงข้าวเหนียวไม่ได้เพราะว่าข้าวเหนียวมันต้องแช่น้ำก่อนเนาะ ก็เลยไปขอข้าวเหนียวบ้านพี่สะใภ้
อ่าฮะ อืม
พี่สะใภ้ก็เลยให้ข้าวเหนียวมาเป็นกระติบ พี่ก็เอาข้าวเหนียวห้อยที่รถแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์
อืม
ใช่ เพราะว่ามันเป็นกระติบเล็กๆอ่ะ ก็คิดว่าจะไม่มีอะไร
อือหือ
ก็ขับรถมาดีๆ ขับรถมามีข้าวเหนียวแล้วมาให้แม็ก พอถึงบ้านแม็กเท่านั้นแหละ จอดรถแล้วก็หยิบติ๊บข้าวเหนียว <laughs> มีแต่กระติบข้าวเหนียวหาย <laughs> งงมาก เอ๊ะ ตอนมานี่มันมีข้าวเหนียวพร้อมกระติบนี่หว่า
ผีหลอก
แต่ทำไมแบบพอยกขึ้นมาถึงบ้านแล้วยกขึ้นมา มีแต่กระติบข้าวเหนียวหาย แล้วก็เลยลองดูแบบหันหลังไปดู อ้าว หล่นอยู่ข้างทาง วันนั้น
ไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวเลยแบบ
แล้วทำไงอะ
ก็อดกิน <laughs> ฮามากอ่ะ เขามีช่องเป็นของตัวเองนะคะ เป็นบ้านฟ้าชื่ออะไรนะ
เรื่องกินขอให้บอกค่ะ
อ่าแล้วในตอตอล่ะ
และต่อเป็นมดเวิร์กชาแนล
บ้านแดงล่ะ
บันแดงก็คือมดเวิร์กชาแนลภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษค่ะ